ส่วนเรื่องของการเคลมประกันกันบ้างสำหรับคุณผู้ชมที่ป่วยนะคะแล้วก็อาจจะเข้าไปรักษาตัวอยู่ที่ Community Isolation
ครับ
Hotel Isolation หรือว่า Home Isolation ก่อนหน้านี้มันก็มีประเด็นถกเถียงว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยแล้วเคลมประกันได้ไหม
อืม
ล่าสุดวันนี้คปภ.ออกมาชี้แจงนะคะว่าท่านผู้ชมที่ป่วยติดโควิด -19 แล้วต้องไปรักษาตัวที่ Home Isolation Community Isolation รวมไปถึง Hotel Isolation เนี่ยคนที่จะสามารถเคลมประกันได้เนี่ยต้องมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะคือเคลมได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลตามจริงไม่เกิน 12,000 บาทหรือวงเงินคุ้มครองแบบผู้ป่วยนอก ส่วนเงื่อนไขที่ 2 ก็คือจ่ายชดเชยรายวันต่อรายซึ่งแบบนี้เนี่ยจะได้เฉพาะผู้ป่วยที่ไปตรวจ RT-PCR แล้วก็มีปัจจัยเสี่ยงต้องไปรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในแต่ว่าไม่มีสถานพยาบาลรองรับสรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดว่าท่านติดโควิดใช่ไหมแล้วท่านอาจจะมีอาการต้องไปรักษาในโรงพยาบาลแต่ว่าไม่มีเตียงท่านก็เลยต้องไป
ครับ
Home Isolation ต้องไป CI ต้องไป Hotel Isolation ถ้ามันมีเอกสารรับรองเนี่ยท่านเบิกได้ตามจริงนะคะ
ครับ
ไม่เกิน 12,000 บาทส่วนอีกหนึ่งประเด็นก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เนี่ย อาคเนย์ประกันภัยและไทยประกันภัยมีการยื่นไปที่คปภ.อยากที่จะบอกเลิกการทำกิจการเนื่องจากว่าไม่สามารถแบกรับต้นทุนได้ไหวทางคปภ.ก็มีการไปหารือร่วมกับทั้งสองบริษัทไปตรวจสอบสถานะทางการเงินแล้วก็วันนี้เนี่ยมีข้อสรุปออกมาแล้วนะคะ วันนี้บอร์ดคปภ.เห็นชอบนะคะให้นายทะเบียนเนี่ยสั่งให้อาคเนย์ประกันภัยและไทยประกันภัยหยุดรับประกันวินาศภัยเป็นการชั่วคราวค่ะ
ครับ
ห้ามรับเพิ่มแล้วนะคะเบรกเอาไว้ก่อนแล้วก็กำชับให้ทั้งสองบริษัทไปแก้ไขฐานะทางการเงินภายในกำหนด แล้วก็ในช่วงเวลานี้ห้ามรับลูกค้ารายใหม่ห้ามยกย้ายทรัพย์สินยกเว้นเอามาจ่ายเคลมและย้ำว่าต้องคุ้มครองสิทธิประโยชน์ให้พี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ครับ ทั้งสองบริษัทเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็มีการเปิดเผยคำสั่งอย่างเป็นทางการด้วย
ค่ะ
นะดร.สุทธิพลทวีชัยการ
ค่ะ
เลขาธิการคปภ.เนี่ยเป็นคนเปิดเผยเองนะฮะ
อืม
พูดง่ายๆคือใครที่ทำประกันกับ2บริษัทนี้ไว้ท่านยังได้รับการคุ้มครองอยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ใช่
แล้วที่เขาไปตรวจสอบที่เขาสั่งแบบนี้ ก็เพื่อที่จะประกันว่าต้องได้รับเหมือนเดิม
ค่ะ
ห้ามโยกย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินอะไรนะ
ค่ะ
เว้นแต่ว่าเอาไปจ่ายให้คนที่เขาทำกับคุณแล้วป่วย
อืม
คุณจ่ายให้เขาได้แล้วต้องจ่ายเห็นไหมฮะแต่เนื่องจากว่า
ค่ะ
ในสถานะทางการเงินเนี่ยก็ต้องดูกันอย่างใกล้ชิดเนี่ยเห็นไหมก็เลยไม่ให้รับเพิ่มแล้ว
ใช่ใช่ ไม่ให้รับเพิ่มแล้ว
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งธุรกิจที่ได้รับผลกระทบหนักช่วงที่มีการแพร่ระบาดจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยเยอะๆ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันการผ่อนคลายมาตรการเพื่อเดินหน้าเศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้หลายประเทศจะเดินหน้ากันทั้งที่ยอดผู้ติดเชื้อเยอะกว่าเราด้วยนะ
ค่ะ
ในภาคธุรกิจไทยแหละว่ายังไงสภาอุตสาหกรรมนะฮะคุณสุพันธ์มงคลสุธีประธานสภาอุตสาหกรรมเนี่ยวันนี้เปิดเผยว่าจะเสนอต่อที่ประชุมสบสนะในวันพรุ่งนี้ สบสนี่ก็คือดูเรื่องเศรษฐกิจนะ
ค่ะ
จะเสนอต่อสบคนะ ก็คือมาตรการเปิดประเทศ ยกเลิกมาตรการ Test and Go รวมทั้งการกักตัวการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ปรับให้ผู้เดินทางเข้าประเทศแสดงวัคซีนพาสปอร์ตหรือหลักฐานการฉีดวัคซีน2เข็มก่อนเข้าประเทศเท่านั้นฮะ
อ๋อคือไม่ต้อง RT ไม่ต้อง ATK เลยถูกไหม
แค่มีหลักฐานว่าฉีดวัคซีนมาจากประเทศ
ครบโดส
เป็นประเทศเป็นวัคซีนที่องค์การอนามัยโลกรับรองอะไรก็ว่าไป
อ่าแค่นั้น
ฉีดครบโดส
โชว์ให้ดู
นะแล้ว
อืม
มาเลย เปิดเลยได้ไหมแบบนี้ให้มาเลยได้ไหม ไม่ต้องมี Test and Go แล้ว
อืม อันนี้คือมุมเอกชนไง
แบบอ้าซ่าเลยนะถ้าแบบนี้นะ อ้าซ่าเลย
<laughs> ใช้คำพูด
ต้องรอดูว่าสบคว่ายังไงทีนี้เพราะอะไรมีเหตุผลนะคุณสุพันธ์เนี่ยบอกว่า
ค่ะ
ก็ตอนนี้ การติดเชื้อสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยนะ
ค่ะ
มันไม่รุนแรงมากนะ แล้วมันเป็นกลยุทธ์ภาครัฐด้วยที่กำลังจะปรับอยู่แล้วนี่ว่าให้โควิดเนี่ยเป็นโรคประจำถิ่น
อืม ค่ะ
แล้วคาดว่านักท่องเที่ยวต่างชาติในปี 65เนี่ยมันจะขยายตัวฟื้นตัวค่อยเป็นค่อยไปช่วงครึ่งปีหลัง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรที่เราสามารถเปิดได้เนี่ยก็ควรที่จะพิจารณาผ่อนคลาย
ค่ะ
เพื่อให้การจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันกลับมาแล้วมันจะมีผลในทางเศรษฐกิจนะฮะ
ค่ะ อื
อันนี้คือมุมของธุรกิจ
ม ค่ะ
นะแต่มุมอื่นก็ต้องคิดเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือ คนติดแล้วตายเนี่ยน้อยลงก็จริงถ้าฉีดวัคซีนครบโดสนะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันการที่มีคนต่างชาติมา แล้วฉีดวัคซีน2เข็มมาได้เลยเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องตรวจอะไรเนี่ย
อืมดิฉันว่าเสี่ยงนะ
นะเพราะในรายละเอียดไม่เห็นบอกว่าต้องตรวจอะไรนะ
ใช่เขาบอกไม่ต้องตรวจเลยคือถ้ามีใบ certificate มีวัคซีนพาสปอร์ตอะคือรับได้เลย
ก็ตอนนี้เนี่ยเราคนไทยเนี่ยที่ติดกันอยู่เนี่ยบางคนก็ฉีดวัคซีนแล้วนะ
บางคน3-4เข็มก็มีนะ
แล้วต่อให้ตัวเองไม่ตายเนี่ยแต่ก็แพร่คนอื่นได้ไง
ค่ะ เป็นพาหะได้
เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มความเสี่ยงในการมาแพร่ในบ้านเรา นั่นเป็นมุมที่ต้องชั่งน้ำหนักแหละทีนี้
อืม เออจริงค่ะพี่หนุ่ม
เราอยากได้เงินเขาอะแต่ในขณะเดียวกันก็กลัวเขาจะมาสร้างผลกระทบเพิ่มปัญหาให้กับเรา
อืม ค่ะ
มันเพียงพอหรือเปล่ามันชั่งน้ำหนักดูยังไง